รู้ไหมปัญหานี้แก้ได้ด้วย Z-Link จาก S.T.B Power ครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชม MU-X นะครับคันนี้วิ่งมาจากจังหวัดชัยนาทลูกค้าปรึกษาว่าเขานะครับรีวาลโช้คมาแล้วทำ step load มาแล้วช่วงล่างถือว่าครบแล้วนะถูกต้องด้วยปีนงลูกหมากเปลี่ยนมาครบมาแล้วสิ่งที่เจอคืออะไรไหมครับ ปรับประมาณเบอร์3เบอร์4เขาบอกโห ขับดีแต่ตึงตังมากไม่ไหวอ่ะเราเปลี่ยนไปขับ2เอ้ยขับ2เปลี่ยนขับ2เปลี่ยนไปกับเบอร์2ปรับเบอร์2เอ้ยนุ่มนวลขึ้นแต่โยกแทนสุดท้าย ไม่ไหวจริงๆเขาบอกหาข้อมูลในแฟนเพจต่างๆในกลุ่มต่างๆครับแล้วก็หลายคนบอกว่างั้นมาติด Z-Link เลยจบแน่อ่ะแล้วเขาก็มาถามผมผมก็บอกว่าถ้าอาการที่ลูกค้าบอกมาปัญหาที่ลูกค้าเจอผมว่าจบวันนี้ก็เลยตัดสินใจครับวิ่งมาจากชัยนาทเลยเพื่อมาติดตั้งตัว Z-Link กับเราติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงคันนี้ทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมจะพามาชมกันครับไป อย่างที่บอกครับคันนี้เป็น step load นี่ ล้อเปลี่ยนมาแล้วครับจากเวกอัปเกรด ตัวเบรกใหม่สีเขียวสวยเลยเต็มล้อเลยครับ ด้านหน้านะครับปีกนกปรับองศาจาก Profender ครับแล้วก็เป็นชุดยอดนิยมเลยครับเป็นโช้คของ Profender เช่นกัน Gym Series ลูกหมากกันโคลงครับเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าถูกต้องครับครบถ้วนสำหรับด้านหน้าคันนี้ ด้านหลังเองก็ไม่น้อยหน้าครับ เบรก อัพมาแล้วเช่นกัน ท่อนะครับจาก HKS ปลายท่อนะครับแต่นี่ พักกลางเห็นพักกลางไหมฮะ พักกลางใจหมาโอ้โหของมันต้องมีจริงๆ ช่วงล่างด้านหลังนะครับก็เป็นโช้ค Profender ตัว Piggyback นะครับปรับ8พร้อมกับตัวสปริงโหลดนะครับเป็น progressive วันนี้นี่ลูกค้ามาอัปเกรดตัว Z-Link ครับเพิ่มเติม ปรับคันนี้นะครับตอนนี้ปรับโช้คหลังอยู่เบอร์2ซึ่งผมจะไม่ปรับให้ลูกค้านะผมจะให้ลูกค้าลองว่าติด Z-Link ไปแล้วเบอร์2เป็นไงบ้างอาการเดิมที่เขาเคยมีเคยกังวลเคยนั่งไม่สบายจะเปลี่ยนไปไหมแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีว่า ดีขึ้นหรือเปล่า
เมื่อติดตั้งตัวแขน Z-Link เสร็จแล้วนะครับเราก็จะตัดหัวน็อตที่มันเกินออกมานะครับเพื่อไม่ให้ตัวหัวน็อตนะครับไปบาดหรือไปเบียดกับยางอะไหล่ได้ครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วหน้าตาออกมาแบบนี้เลยคันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบอลจอยสีดำแบบเชื่อมกับเสื้อเพลานะครับจะได้ความเนียนนวลดูดีกลมกลืนด้วยครับสีดำมันจะกลมกลืนกับช่วงล่างครับ อย่างที่บอกครับใส่ Z-Link แล้วมันนุ่มได้ลูกค้าเคยปรับนุ่มไม่ได้ก่อนหน้านี้วันนี้มันต้องนุ่มได้และนิ่งด้วยครับ ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้ลูกค้าบอกว่าตอนแรกตัดสินใจอยู่นานครับว่าจะเปลี่ยนดีไหมเพราะเขามองว่าช่วงล่างเขาก็ทำมาเยอะแล้วนะสิ่งที่ทุกคนบอกหรือร้านหลายๆร้านบอกว่าเฮ้ยก็ทำใส่นู่นใส่นี่สปริงโช้คโหลดทุกอย่างครบเขาก็ทำครบแล้วแต่อาการมันยังมีอยู่ใครที่มีอาการแบบนี้นะครับที่บอกว่าปรับแข็งก็ตึงตังปรับนุ่มก็ใช้งานจริงไม่ได้คุณใส่ Z-Link ครับ นุ่มได้และก็นิ่งด้วยตามคอนเซปต์เราเลยครับเราบอกมาทุกคลิปเลยว่าใส่ Z-Link แล้วคุณปรับโช้คลงได้เลยหรือถ้าคุณติดนิ่มอยู่แล้วอยากได้นิ่งมาเลยครับ Z-Link สำหรับคันนี้ก็เป็น step load นะครับสวยลงตัวกำลังดีครับล้อเอยอะไรเอยช่วงล่างเอยก็ครบถ้วนสมบูรณ์เลยครับใส่มาครบถูกต้อง เห็นไหมฮะ ยังรอ จะบอกว่าเป็นสเต็ปยอดนิยมก็ไม่ผิดครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ลูกค้าก็เดินทางกลับเลย ผมก็บอกว่าดีเลยครับ มันจะได้เป็นการ test และในการลองรถไปในตัวด้วย ว่าก่อนติดตอนมานะครับ ก่อนติดตั้งกับหลังติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็เลยสอบถามลูกค้าไปว่าเป็นไงครับ ลูกค้าบอกดีครับ ขับดีขึ้นเยอะ รถนิ่งเยอะเลยครับ คนนั่งเบาะหลังบอกชอบมากครับสบาย นั่งหลับตลอดเลยครับ ถ้าดีแบบนี้ติดนานแล้ว เห็นไหมฮะ ใครอยากนิ่งอยากดี อยากนุ่ม Z-Link เลยครับ